คลิปนี้ก็จะเป็นส่วนของการ modify graphic นะครับ ก็คือการอัปเดต shape ที่ผมสร้างให้ครับ ตัว shape interlock resin นะครับ เราจะเอาตัว shape interlock resin มาแปะบน track ที่เป็น bypass นะครับ ของแต่ละหน้าครับ ซึ่งก็จะมี list หน้าของ interlock bypass ให้อยู่แล้ว ในกราฟิกครับ เราก็เพียงแค่เอา shape ที่ผมทำให้ครับ มาใส่ track แล้วก็แปะไว้บนตัว shape ที่เป็น interlock นะครับผม ตัว shape interlock นั้นผมจะส่งให้ทางอีเมลครับ จากนั้นให้นำ shape interlock ที่ส่งให้ทางอีเมลครับ เอามาวางไว้ใน location path นี้ครับ ได้ C Program Data Honeywell Excelon Client Abstract Search หาเดี๋ยวลากหาก่อนแป๊บนึงนะครับ shape ครับ ให้ก๊อปตัว shape นี้ครับ ตัวนี้ที่ผมจะส่งให้ครับ เอามาวางไว้ที่ location ได้ C Program Data Honeywell Excelon PKS Client Abstract และ Shape ครับผมจะวางไว้บนนี้นะครับผม จากนั้นทำการ insert นะครับ เลือกที่ Shape Gallery ครับ insert แล้ว browse location by default ก็จะอยู่ที่ drive C มันจะไปอยู่ที่ x86 ครับ ให้เราเลือกใหม่ครับ My PC ลากมาหน่อยนะโอเคครับ Program Data Honeywell Excelon Client Abstract นะครับ แล้วก็ shape ตามตัวอักษรนะครับช้าแล้วสักครู่โอเคเลือกมา เกิดนะโอเค นิดนึง จริงก็จะอยู่หลัง R ครับ เลือกโฟลเดอร์นี้ครับ เลือกแค่ตัวโฟลเดอร์พอ โอเคครับ นะ interlock แล้วก็ทำการ insert นะครับ insert to display ซึ่งก่อนหน้านั้นเราต้องไปเปิดที่หน้ากราฟิกที่เราจะอัปเดต ในตัวอย่างนี้ผมเปิดหน้า 1400 i6 HTM นะครับ ซึ่งเป็นกราฟิกที่ใช้งานจริงที่ไซต์ โอเคครับ กลับมาคลิกที่ตัว Gallery Shape ทีหนึ่งนะครับ คลิกนี้มันจะอยู่ตรงหัวมุมครับ Windows มันจะอยู่ตรงหัวมุมนี้ให้ลากมา Open Insert นะครับผม Insert to Display โอเคแล้วก็จะมี message กันว่าจะ insert มาให้กดโอเคไปเลย จากนั้นก็ทำการปิด โอเคครับ ปิดนะครับโอเค ตัว shape มันจะอยู่ by default มันจะอยู่ที่หัวมุมซ้าย โอเคครับหัวมุมซ้ายแล้วมาทำการแปะเอาไว้บนตัว Object ที่เป็น Tag Interlock เดิมครับผมก็จัดตามให้มาแปะบน Tag Interlock เดิมครับก่อนที่จะแปะเราต้องตั้งชื่อก่อน เดี๋ยวเพื่อจะให้มันนี่ครับ วางใกล้ๆดับเบิลคลิกที่ Shape Object in Bypass Interlock เดิมสิ่งที่เราทำคือ Copy Tag Tag Name เนี่ย Copy ไปเลยครับ Copy โอเคนะครับโอเค เดี๋ยวก็มาให้ใส่อันเนี้ยใส่ point แล้วก็ใส่ parameter parameter ตัวนั้นคือ parameter ที่เราจะ write ไปให้ตัวเขียนค่าไปบนตัว Control Module หรือ CM นะครับ ก็ชื่อว่า Unit Text U ตัวใหญ่ UNITTEXT โอเคครับ Unit Text โอเค แล้วก็ก๊อปชื่อนี้อีกทีนึง Copy ครับแล้วมาตั้งชื่อ จะบนนี้จะตั้งชื่อname ของ shape ให้เหมือนกับ tag name ที่เราก็มาครับ เพราะว่าตอนที่ขึ้น pop up message confirm ครับ มันจะได้เป็นชื่อตัว tag ตัวนี้ ให้พร้อมจะได้เข้าใจง่ายนะครับ โอเคครับเสร็จแล้วก็มาจัด location นิดนึง เอาตามประมาณนี้ แล้วก็ทำการ copy ไปใส่ tag อื่น Ctrl C Ctrl V โอเคนะครับCtrl C Ctrl V แล้วก็ copy อีก object shape ต่อไป ตัวนี้ copy bypass p01 copy ครับผม แล้วก็มาแทนตัว tag name โทษทีนี่ครับ มาแทนตัว tag name แล้วก็มาเปลี่ยนชื่อตัว general เป็นชื่อไหน ถ้าเราไม่เปลี่ยนชื่อครับ มันพอไปโชว์ตัว pop up ของ VB script ครับ มันก็จะเกิดความสับสน แต่ฟังก์ชันการทำงานมันก็ถูกต้องนะครับ เพราะว่ามัน refer ตาม tag name โอเคครับ เราเหลืออีก 2 ตัว แล้วก็ทำการ copy ทีหนึ่งคลิกขวา copy ก็ได้ ยึดวาง โอเคครับลากมาอย่าเพิ่งไปวางบนตัว object shape double click ผิดผิดผิดไม่คลิกบนนี้ครับกับชื่อ ผมจะอธิบายเฉพาะหน้านี้เป็นตัวอย่างครับ ส่วนหน้าอื่นเดี๋ยวเราไปไล่เช็คว่าหน้าไหนมันมีตัวแบบ pass มั่งครับ ก็เพียงแค่เราไป copy tag กับ copy object นะครับผม ไปที่หน้าอื่นได้เลย ซึ่งสามารถ copy shape นะครับ ไม่โหลดโดย เราไม่ต้องไปทำการ insert shape อีกครับ copy ไปได้เลยครับ insert shape ทำแค่ครั้งเดียวนะครับมันสองครับผมวางครับผมตัวสุดท้ายคลิกขวา copy วาง โอเคครับ เรายังไม่ได้ Copy Tag ตัวเดิม existing ครับผม ทำการ Copy ก่อน ตัวนี้หน้ากราฟิกที่เราจะแก้ไขครับ ให้แก้ไขที่ primary server นะครับ กับเปิดหน้ากราฟิกที่มีตัว tag bypass ขึ้นมาแล้วทำการแก้ไข แล้วก็ทำการเซฟ จากนั้นพอตัวกราฟิกมันก็จะอัปเดต หรือทำการ replicate ไปทุก station ครับ ข้อสำคัญก็คือต้องทำบน primary server ครับผม หรือเครื่อง engineering ที่มันทำไฟล์ replicate แล้ว ก็สามารถทำได้เหมือนกันโอเคครับ เดี๋ยวผมขอจัด shape นิดนึง โอเคครับ เสร็จแล้วก็ทำการเซฟ โอเคครับ เซฟเสร็จแล้วครับ เราเปิด station เพื่อจะเรียก point มาดูว่า เอ้ย เพื่อจะเรียกหน้ากราฟิกขึ้นมาดูครับกด refresh ทีนึงตึ๊บครับผม เห็นไหมครับ ก็กราฟิกอัปเดตแล้วครับ ตัว listen ก็ขึ้นมา แล้วก็ทำการเลือกสักตัวหนึ่ง คลิกขึ้นมา คลิกขึ้นมาครับ ก็จะเข้าเหมือนคล้ายๆวิดีโอก่อนหน้านั้น เราก็ใส่เหตุผลไป ใส่เลข 4 enter number ก็ขอเป็น number นะครับ โอเคครับ ก็ confirm นิดนึงเลข 4 ก็จะสีก็เปลี่ยนแปลงครับ โอเคครับ ในส่วนของ modify graphic ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ